สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้พอลล่าพามาเปิดหูเปิดตาหลังเซ็นทรัลชลบุรีกันบ้างนะคะ ย่าน downtown ย่านที่เรียกได้ว่าสะดวกสบายใกล้เซ็นทรัลที่สุดเป็นคอนโด high-rise 31 ชั้น ชื่อ Casalunar Mesto คอนโด The Best Location เลย เพื่อนที่อยากได้ความสะดวกสบายลงมามีของกินเยอะๆนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดไรซ์ปาร์คตลาดนี้เดินข้ามมานิดเดียวค่ะ เปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ใครที่ชอบนั่งชิลร้านกาแฟที่นี่มีร้านกาแฟชิคๆเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆ search ดูได้ ของกินก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นปิ้งย่าง หรือว่าจะเป็นอาหารเกาหลีโอ้โห มีให้เลือกหลากหลายมากนะคะ แถมยังมีนี่ดูซิบรรยากาศร้านเบียร์โอ้โหดีงาม อ้าวเดี๋ยวพลาพาขึ้นไปดูในส่วนของ Facility ของคอนโดนะ ชั้น 28 มีสระว่ายน้ำแบบนี้แหละ ใครชอบว่ายน้ำแล้วมองวิวนะคะ ก็เห็นวิวด้วยนะเนี่ย ดูซิมาเล่นโยคะก็ได้อีก ออกกำลังกายฟิตเนสไปเลยชั้น 29 ใครที่อยากรับลมชมสวนเขียวๆ ก็ไปชั้น 7 นะจ๊ะ sea view เมืองค่ะ เห็นวิวเซ็นทรัลชลบุรี วันนี้พอลล่าจะพามาดู two bed นะ two bed เนี่ย 67 ตารางเมตรสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความแบบกว้างหน่อย อาจจะอยู่แค่ 2 คนแต่อีกห้องหนึ่งอยากเอาไว้ของหรือเอาไว้เสื้อผ้าหรือไว้ห้องทำงานนะคะ นี่เลยค่ะแนะนำเลยนี่พอลล่าเป็นห้องตัวอย่างนะคะ ที่พอลล่าตกแต่งไว้หมดแล้วอันนี้เป็นไอเดียที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าห้องที่ตกแต่งแล้วมีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะประมาณนี้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากต้องการที่จะลงทุนนะคะ ที่จะซื้อไว้ปล่อยเช่านะคะ ที่นี่ปล่อยเช่าได้ตลอด มีลูกค้าตลอดมาถามตลอดเลยค่ะ2ห้องนอนนะคะ ค่าเช่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 26,000 27,000 อยู่ที่ชั้นเลยค่ะ เดี๋ยวพอลล่าพาแผนกล้องดูนะคะว่าอันนี้เป็นชั้น 26 นะคะ ห้องนี้เป็นห้อง sea view นี่หน้าต่างกว้างขนาดนี้เลยเพื่อนๆเห็นทะเลเห็นไหมคะ เห็นทะเลชัดเจนมาก ห้องก็กว้างมาก โล่งโปร่งสบาย สะดวกมากๆเลย เดี๋ยวพอลล่าพาเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะดูซิว่า layout เป็นยังไงมั่ง layout ที่นี่จัด ลงตัวมากๆนะคะ เพื่อนๆ นี้เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เราก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่ มีชั้นวางทีวีนะคะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะเพื่อนๆ คือมีโต๊ะเครื่องแป้งมีอะไรเพื่อนๆแค่ซื้อ ที่นอนมาใส่ก็โอเคแล้วนะคะ ลองดูซิห้องเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนเล็กกันนะคะ ห้องนอนเล็กที่มันไม่เล็กนะ ห้องนี้ก็จะวางเตียงได้ 5 ฟุตเลย ถ้า in case ที่ มีสมาชิกนะคะ ถ้าไม่มีสมาชิกเพื่อนๆก็เอาเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นอะไรไปต่างๆนานาได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่การจัดวางนะคะ ห้องที่นี่ใหญ่นะคะ layout ดีแหละเพื่อนๆ คือจะอยู่เองก็สบาย จะซื้อลงทุนก็คุ้มค่ะ เพราะว่าตรงนี้มัน the best location เนาะ มันยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามมาที่พอลล่าได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ